ชุมชนบางเจ้าฉ่านะครับเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ แล้วก็เกี่ยวกับภูมิปัญญาจักสานไม้ไผ่นะครับ ส่วนตัวผมนี่ก็มาส่งเสริมแล้วก็ผลักดันนะครับ ให้ชุมชนนะครับมีรายได้ในเรื่องของจักสานไม้ไผ่ แล้วก็พัฒนานะครับในเรื่องของรูปแบบผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็เรื่องของกระบวนการเรียนรู้ในการถ่ายทอดนะครับ มีการถ่ายทอดไปสู่เยาวชนนะครับ แล้วก็เผยแพร่ไปสู่ข้างนอกนะครับ มันทำให้เศรษฐกิจของชุมชนนะครับ ได้ขยายวงกว้างไปไกลมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็มีการส่งเสริมนะครับในเรื่องของการเรียนรู้นะครับ ในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็มีส่วนร่วมให้ชุมชนคุณธรรมของวัดยางทองนะครับ แล้วเราได้ผลักดันนะครับในเรื่องของการอนุรักษ์และการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ ให้อยู่คู่กับของชุมชนนะครับ แล้วก็สร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับชุมชน แล้วก็สร้างรายได้ให้กับจังหวัดอ่างทองนะครับ แล้วก็เราได้นำเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ประยุกต์นะครับ เพื่อให้ใช้ในการประกอบอาชีพ ในการพัฒนางาน ในการสืบสานอนุรักษ์ และตอนนี้เราก็สร้างเป็นศูนย์การเรียนรู้ในสู่เยาวชนนะครับ เข้ามาเรียนรู้ เราเปิดให้มีการเรียนรู้ทั้งภายนอกและก็ภายในนะครับ เข้ามาเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาครับ